ที่มีกระแสข่าวคุณเสกสกลจะย้ายกลับมาพรรคพลังประชารัฐในข้อเท็จจริงเป็นยังไงนะครับ
อ๋อก็ทราบว่า ได้ มายื่นใบสมัครนะฮะ
ยื่นแล้วใช่ไหม
ว่าสมัครตลอดชีพ
อืม
ก็เงิน สองพัน บาทค่าสมัคร
อืมก็คือสมัครแล้ว
สมัคร
ขั้นตอนหลังจากนี้ตอนนี้คุณเสกสกลถือเป็น
แล้วก็ แล้วก็ทราบว่าเข้าสู่ระบบ
สมาชิกยัง
ของทะเบียน พรรคแล้ว
ครับ
ดังนั้นก็ถือว่าเป็นสมาชิกพรรค
อ๋อเป็นแล้วแล้วกรณีที่ว่าจะมีชื่อพลเอกประยุทธ์เข้ามาสมาเป็นสมาชิกพรรคด้วยตรงนี้เนี่ย
ไม่มีฮะ
มีการพูดคุยกันไหมฮะ
ไม่มีฮะ
ไม่มี ในส่วนของ กรรมการบริหารพรรคเนี่ยเรามองไหมครับว่า ถ้าเลือกตั้งรอบหน้าเนี่ยพลเอกประยุทธ์จะต้องลงมาเป็นสมาชิกพรรคแล้วก็มาเดินการเมือง มากขึ้น
คือ ท่านมา เป็น ผู้รับการเสนอชื่อนะฮะหรือจะมาเป็นสมาชิกพรรคด้วยก็เป็นประโยชน์ทั้งสิ้นนะ แต่ว่าข่าวที่มีปรากฏเป็นข่าวว่าจะมาเป็นหัวหน้าพรรคนั้นมันไม่มันเป็นไปไม่ได้ไม่ไม่เหมาะสมอ่ะ
อืม
นะฮะท่านท่านเป็นเหมาะกับเป็นนายกรัฐมนตรี
ครับ ครับ
การเป็นหัวหน้าพรรค พลังประชารัฐเนี่ย ก็มีแต่ท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเท่านั้นนะฮะที่เหมาะสมที่สุดแล้วก็ท่านก็
โอเค
ท่านก็อยากจะดูแลพรรคไปจนตลอดอยู่แล้วนะ แล้วก็คงไม่ไม่มีใครเหมาะสมเท่ากับท่านแล้วนะสำหรับการเป็นหัวหน้าพรรคนะฮะ
หมายถึงว่า พลเอกประยุทธ์เนี่ยอยู่ในตำแหน่งแคนดิเดตนายกเนี่ยดีอยู่แล้วไม่ควรจะมาคุมพรรคเองอย่างที่
ผมผมไม่ใช้คำว่าไม่ควรนะฮะคือว่า คือว่าความเหมาะสมของแต่ละท่านนะฮะของ ของผู้ใหญ่นะฮะก็มีความเหมาะสมในด้านต่างๆกันนะฮะ แต่ในด้านการเป็น แคนดิเดตนายกก็ท่านพลเอกประยุทธ์เหมาะ นะแต่ถ้าท่านในเรื่องการเป็นหัวหน้าพรรคผมก็ยังยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ การเป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐไม่มีใครเหมาะสมเท่ากับท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
โอเค
ค่ะ
แล้วก็ผมยืนยันแล้วก็ได้ท่านก็มี ก็ให้ได้พูดไว้นะฮะในที่ประชุมอยู่แล้วว่าท่านก็จะเป็น ร่มโพร่มไทรจะดูแลพรรคนี้นะฮะก็คือเป็นหัวหน้าพรรคเนี่ยนะไปจนตลอดนะฮะ นะครับ
และและกระแสข่าวที่มันเกิดขึ้นว่าท่านนายกจะมาเป็นหัวหน้าพรรคเองเนี่ยคิดว่ามันเกิดขึ้นจากอะไรอะครับ
ก็คงมีกลุ่มบางกลุ่มฮะ
ในพรรคไหมฮะ
ก็จะได้ประโยชน์จากการปล่อยข่าวนี้
ในพรรคไหมครับ
นะฮะ ผมก็เข้าใจที่ผมสอบดูผมก็เข้าใจว่าจะเป็นคนเป็นในสมาชิกพรรคนะฮะ นะซึ่งซึ่งถ้าเป็นคนสมาชิกพรรคเนี่ย เรามีอำนาจสอบนะฮะ
แล้วจะมีโทษมีอะไรหลังจากนี้ครับ
แต่ถ้า ก็ก็เดี๋ยวดูฮะยังหนึ่งยังไม่รู้ว่าใคร
อืม
ชัดเจนนะฮะต้องดูพยานหลักฐานนะฮะ
อืม
สองเมื่อดูแล้วก็ต้องตรวจสอบข้อเท็จจริงกันนะให้ชัดเจน
คือตอนนี้สงสัยว่าเป็นคนในพรรค
สงสัยเป็นคนนะครับ
อืมอืมโอเค
ที่ที่ไพบูลย์ใช้คำว่าคนที่เคยออกไปแล้วแล้วมาขอเข้าพรรคใหม่นี่มันค่อนข้างจะไปตรงกับคุณแลมโบ้นะ
ก็ไม่ทราบฮะเดี๋ยวรอดูก็แล้วกันครับนะฮะ
โอเคขอบคุณครับ
คือคือคิดว่าเขาเขาปล่อยมาเพราะอะไรฮะต้องความต้องการ
ก็ คือจะมีกลุ่มหนึ่งนะฮะ ที่ปล่อยข่าวเพื่อที่จะ อยากจะให้ เกิดความ คือความปั่นป่วนในพรรคพลังประชารัฐ
เอาตรงๆ
เพื่อที่หวังหวังประโยชน์นะจากเรื่องนี้
เอาตรงๆหลายฝ่ายก็
ประโยชน์กับกลุ่มตัวเอง
มองว่าเป็นการเสี้ยมระหว่างสองปอให้ทะเลาะกันนะฮะ
ก็ก็ด้วยฮะแล้วก็เพื่อที่อยากจะอาจจะอยากจะหนุนอะไรแบบให้ตัวเองจะได้ประโยชน์อ่ะคือทำเพื่อประโยชน์ของตัวเองฮะ ไม่ได้ทำเพื่อประโยชน์ของพลเอกประยุทธ์หรือพลเอกประวิตรเลยนะฮะ
อืม ครับ ครับ
เป็นการสร้างความ สับสนแล้วก็สร้างความ ที่ไม่ไม่ดีฮะเพราะว่าการดำเนินการนั้นก็เป็นการดำเนินการโดยผ่านสื่อมวลชนนะฮะก็จะให้ทำให้เกิดกระแสทำให้สังคมเข้าใจผิด ทั้งนั้นที่ทั้งสองท่านท่านก็เป็นพี่เป็นน้องกันนะฮะนะฮะดังนั้นทุกอย่างก็เหมาะสมกันอยู่แล้วที่ทั้งสองท่านทำงานกันมาด้วยกัน ไม่ไม่มีใครเหมาะสมเท่ากับ ทั้งสองท่านนะทั้งพลเอกพลเอกประวิตรกับพลเอกประยุทธ์ทำงานด้วยกันในลักษณะนี้นะครับ
ความความขัดแย้งที่มันเกิดขึ้นจนถึงวินาทีเนี่ยฮะยังมองคะแนนนิยมของพรรคยังมองคะแนนนิยมของท่านนายกดีอยู่นะครับ
โดยภาพรวมพรรคพลังประชารัฐกับท่านนายกก็เป็นหนึ่งเดียวกันนะฮะ ผมยังว่าเป็นเรียกว่าไม่มีปัญหาอยู่ในสภาพดีฮะเราถ้าเทียบกับพรรคอื่นนะฮะ อย่างผมขอพูดเลยก็ได้พรรคเพื่อไทยเงี้ยนะ ในระยะนี้ก็มีปัญหาเยอะเลยฮะ แต่ขนาดพรรคเพื่อไทยมีปัญหาขนาดนี้ยังไปโฆษณาทั่วไปเลยว่าจะไปแลนสไลด์อะไรต่างๆ ผมว่าจะแลนถลายอะไรอย่างบางคนพูดซะมากกว่า
พี่แต่เมื่อเช้ามีข่าว
เพราะล่าสุดนี้ก็มีปัญหาก็คือ กลายเป็นสสเองอยู่ในพรรค